เอาได้มา ใจเราคนยิ่งหลายคนมาสนของคนนี้ ใจทางใจต้องไป ใจ โอ้ย ตั้งแต่เมื่อที่ไอ้พิมพ์ตาน้องก็อยากบอกว่าน้องต้องสนใจดี แล้วมันเป็นท่อน โอ้ย บอกจักแม็ก บอก ลงได้เลยบอก ใครรวย โอ้ยสวยสวย
นี่พี่ได้ด้วยนะนี่ไอ้หญิงหญิงพี่ได้ด้วย พี่ได้ด้วย สวยสวย พระจันทร์กำลังขึ้นนะคะ
สวัสดีค่ะ เฮงๆรวยๆ
ตอนนี้ก็กางเต็นท์ม่วนอยู่ที่ฟาร์มน้องหญิงนะคะ ที่ไร่น้องหญิงค่ะ พระจันทร์กำลังขึ้นเลยค่ะ สวยมาก สวยมาก ซุ้มขี้เหล้า
บอกว่าน้องสบายใจดี ตัวตัวใจใจ
โอ้ย
ร้องนำนักร้องนำดนตรี
พรุ่งนี้พากันเรียบร้อย
จากแม่ ตัวหลายใจแบบนี้
โอ้ย จากเม็ด
เอาเข้าไปเข้ามาเข้ามาแล้วมั้งพี่จิ๊กเอาแค่พอดีพอ